ตั้งโปรแกรม HIP ขั้นที่หนึ่งติดตั้งโปรแกรม ดอท เน็ต เอฟ เอ็กซ์ สามจุดห้า ถ้าเครื่องไหนติดตั้งแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่ติดตั้งจะต้องติดตั้งโปรแกรม ดอท เน็ต เอฟ เอ็กซ์ สามจุดห้า ก่อน ถ้าไม่มีก็โหลดได้ที่เว็บ Microsoft อันนี้เป็นโปรแกรมฟรีของทาง Microsoft ดอท เน็ต เอฟ เอ็กซ์ สามจุดห้า แอนตี้ไวรัสก็ไม่อัปเดตเนี่ย เอ้ย ไม่เป็นไร จะปิด เพื่อความง่ายก็เดี๋ยวเราก็ ทำการปิดแอนตี้ไวรัสไปก่อน นะ ถ้าถ้าจะให้ดีก็ disable antivirus ไปก่อน จะได้ไม่กวนการลง อ่าไม่เป็นไร ขั้นตอนการลง .fx ก็คือกดเลือกยอมรับ แล้วก็ install ถ้าไม่มีเนี่ย มันจะทำการ set up ไปเลย แต่ถ้ามีมันก็จะบอกว่ามีแล้ว แล้วก็จะก็จะผ่านขั้นตอนนี้ไป เดี๋ยวนี่ขั้นตอนนี้จะนานหน่อย เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลย เดี๋ยวรอให้มันเสร็จ ติดตั้งโปรแกรม .NET เอฟ เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สองคือติดตั้งโปรแกรม Crystal Report นี่ ประมาณ สิบเจ็ด เมก Crystal Report Reader เนี่ย อันนี้ก็โหลดเอาตามเน็ต Crystal Report Basic Runtime for Visual Studio สองจุดสองศูนย์ศูนย์แปด ก็รันโปรแกรมตัวนี้เป็นตัวที่สองต่อจากโปรแกรม .fx เพราะว่าโปรแกรมของ HIP จะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวอ่าน report รายงานตอนปริ้น ที่ลงโปรแกรม Crystal Report แล้วขั้นตอนต่อไปก็ติดตั้งโปรแกรม HIP เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดห้า เลือกติดตั้งเป็นภาษาไทย แล้วก็ถัดไปอย่างเดียว รอจนกว่าขั้นตอนโปรแกรมจะเสร็จ หลังจากที่โปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย เรา อย่าเพิ่งเปิดโปรแกรม เราก็ทำการกู้คืน Database ที่เรา backup folder ดี บี ไว้ก่อน เอามาใส่ก่อนแล้วค่อยเปิดโปรแกรม มันก็จะดึงข้อมูลล่าสุด ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาลงประมาณ แป๊บหนึ่ง อ่ะเราจะมาดู โปรแกรม HIP เนี่ย เวลาเรา backup ข้อมูลเนี่ย มันจะได้เป็น folder ดี บี นี่เป็น backup ก็จะเป็น ดี บี ข้างในจะเป็นไฟล์ database ว่า พี เอ็ม จุด เอ็ม ดี บี อันนี้คือข้อมูลล่าสุด ที่เรา backup ไว้ เดี๋ยวเราจะรอท้ายโปรแกรมติดตั้งเสร็จก่อน หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไอคอน HIP หน้าจออย่าเพิ่งเปิดให้เราคลิกขวา เลือกคำว่า property แล้วก็เลือกตำแหน่งคำว่า open location เสร็จแล้วเนี่ยก็มองหาโฟลเดอร์ที่เขียนว่า ดี บี นี่ database ตะกี้นี้ ทำการเอา database ตัวที่เรา backup เนี่ยมาลงทับ ตอบ yes เสร็จแล้วค่อยทำการรันโปรแกรม HIP มันจะดึงข้อมูลที่เราบันทึกล่าสุดเนี่ยกลับมามาไว้ จะทำให้ง่ายต่อการเพิ่มรายชื่อกับการตั้งเวลา นี่ พอเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็มาสำรวจที่รายชื่อพนักงาน โอเค หลังจากตรวจสอบรายชื่อพนักงานเสร็จก็ต้องตรวจสอบรอบ โอเค ตรวจสอบรอบการทำงาน มีเบอร์ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดนี่ไม่มีชื่อ เดี๋ยวเราต้องมาใส่ชื่อทีหลัง อ่า ห้าสิบแปดนี่คือใคร อ่ะ อันนี้ก็เป็นการดึงข้อมูลง่ายๆละ